สวัสดีน้องๆปีหนึ่งทุกคนค่ะ พวกพี่มาจากชมรม FIBA วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรมภายในชมรมของเราให้น้องๆได้ฟังกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมชมรมของเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุน เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่สนใจเกี่ยวกับการเงิน การลงทุน หรือ Major Finance เนี่ย ชมรมเราคือตอบโจทย์มากๆ และขอบอกเลยนะคะว่าชมรมเราเนี่ยเป็นทีเด็ดของคณะบริหาร จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
มาที่กิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมเปิดชมรม เป็นวันแรกนะคะ ที่น้องๆจะได้พบกับเพื่อนๆในชมรมค่ะ กิจกรรมภายในงานนะคะ จะกล่าวถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของชมรมของเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมการสานสัมพันธ์ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือกิจกรรมซื้อขายหุ้นด้วยวิธี Over the Counter หรือ โอ ที ซี นั่นเองค่ะ
ค่ะมาในส่วนของกิจกรรม Click to Win นะคะ หรือโครงการเทรดหุ้นจำลอง ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาที่สนใจในด้านการลงทุนในตลาดหุ้น มีโอกาสได้ทดลองลงทุนในตลาดหุ้นจริง และมีการจัดอบรมให้ความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ และยังมีโอกาสในการชิงเงินรางวัลมากมายเลยนะคะ
ครับผมมาในส่วนของโครงการติวเสริมนอกชั้นเรียนกับชมรม FIBA ของเรานะครับผมจะเป็นกิจกรรมในเชิงพี่ติวให้น้อง ซึ่งภายในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการเสริมสร้างทักษะและความรู้ต่างๆ ในวิชา Business Finance หนึ่งเพื่อใช้ในการสอบในเทอมสองของวิชา Finance นะครับผม ซึ่งในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการทำโจทย์และสอนเทคนิคต่างๆ ที่น่าสนใจให้น้องมากมายเลยครับผมขอบคุณครับ
กิจกรรมแนะแนวอาชีพ เป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆ ได้รู้จักเส้นทางสายอาชีพทางด้านการเงิน โดยมีรุ่นพี่ศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจของเรา มาเป็นผู้บรรยายและแชร์ประสบการณ์ที่น่าสนใจ ให้คุณได้เห็นว่าเส้นทางอาชีพทางด้านการเงินนั้น แต่ละอาชีพเป็นอย่างไร
เป็นยังไงกันบ้างกิจกรรมของเราน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นฝากน้องๆติดตามและมาร่วมสนุกกันเยอะๆ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย